กูเป็นสเปคทหาร ว่ากันเหรอ
ครับผม
เราขายอะไรครับ ฮะ
สปาเกตตี้ต้มยำครับ
เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่า
ต้อง <laughs> นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ห้างบุหลัน
สายมอ
อาศัยหมอ
อันนี้คือตึกอะไรอ่ะ
ห้างบุหลันยังไม่เสร็จ
ห้างบุหลันยังไม่เปิดแล้วทำไมมันร้างขนาดเนี้ย
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่สายมอนะครับ สายมอเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของการแบบ
หา
ของอ่าร้านอาหารใช่ไหมร้านอาหารของกินคาเฟ่
ใช่ ใช่
คือจะคือจะอยู่ตรงนี้เยอะมาก
เป็น ส่วนรวมของ นักศึกษา
เป็นใช่เพราะว่ามันเป็นส่วนรวมของนักศึกษาสายมอคือสายมอนั่นเองเพราะว่ามอปัตตานีอยู่ข้างอยู่อยู่อยู่ข้างหน้านั่นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่มอปัตตานีไปเจอเพื่อนแล้วก็น้องสาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวปัตตานีกันนะนี่เข้ามอปัตแล้วนี่มอปัต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับนี่เราก็เข้า นี่ เขาเริ่มเรียนกันแล้ว นี่มีเพื่อน
เกินคาดเยอะเลย
มีเพื่อนนะฟาน
โอ้
มันก็ไม่ใช่แบบ
อันนี้น้อง
นึกนึกว่าแบบจะไม่ผ่านแล้วไงตื่นเต้นมาก
ส่วนนี้ฉันเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ ตอนนี้นะครับเราจะไปที่ หอดูนกแช่
หอดูโลกใน ใช่หอดูนกในมอปัตตานี
ใช่ก็คือหอดูนกในมอปัตตานีนะครับก็ มันก็จะเห็นพวกวิวทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิวทะเลจาก หอดูนกในมอปัตเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับ Let's go <laughs> อะไรนะ
ก็ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะ ถ่ายรูปได้แต่เป็นช่วงเย็นแบบคนเต็มเลยคนเต็มมากแถวเนี้ย
ฮะ ช่วงเย็น ถ่ายรูป แรงมาก
ก็นี่ก็จะเป็นป่าจะเป็นป่าป่าชายเลนของมอครับก็คือสมัยก่อนเนี่ย ที่มอเนี่ยเลก็คือมันก็จะไปสุดถึงที่หอวงเวียนมอแต่ว่ายิ่งผ่านไปทุกปีทุกปีอะโคลนอะขี้ขี้โคลนมันก็จะยิ่งงอกครับก็คือทำให้ตรงนี้ก็คือกลายกลายเป็นพื้นที่เป็นดินปกคลุมก็เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมันเป็นทะเลแต่ว่ายิ่งผ่านนับปีโคลนมันก็ยิ่งทับถมเหมือนเหมือนกับมันพาเข้ามาพาพาแบบเศษซากเศษซากดินโคลนต่างๆนี่มาดินมันมาเรื่อยๆก็กลายเป็นว่ามอเราก็เลยมีที่ดินก็คือกลายเป็นที่เยอะ
ฮะ
ก็สมัยก่อนที่เขาเรียกว่าเป็นหอดูนกเพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นโคลนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็พอมาทุกปีเนี้ยมันก็จะมีนกมันก็จะมีนกจากต่างถิ่นมา
อืม
บินแล้วก็ สังเกตที่หอนี้นะครับ ก็คือจะมีคนขึ้นมาชม
อ่า
จะมีคนมาถ่ายรูปมามาก็คือมาก็คือมาชมแบบนกแบบสัตว์ที่มามาจากต่างถิ่นนะครับ ก็คือเขาก็จะมาในจุดนี้เพื่อมาถ่ายรูปแบบชัตเตอร์ยาวๆ
อ๋อ
ยาวๆอ่าสองภาพไอ้จุดอ่า
ตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นที่
ครับตรงนี้อ่านี่ครับ
ว้าว
แต่ปัจจุบันอยู่ที่ไหนปัจจุบัน
ปัจจุบันนู้นเออตรงนู้นแต่ว่าด้วยความที่ว่า
ตรงไหน เห็นไหมเห็นไหม
พอมีดินโคลนเยอะทำให้ที่มอนี่ก็มีการมีการปลูกป่าแสมก็ก็คือทำให้นกมันก็อาจจะขาดหายไปบ้างโดยขอบางชนิดนะครับเพราะว่าสมมุติถ้ามันยังมีโคลนมีน้ำมันก็จะมีไอ้อะปะมีไอ้ปูมีอะไรต่างๆที่นกมันกินได้แต่พอมีป่าแสมก็จะเป็นนกอีกชนิดหนึ่งมันก็อาจจะมาน้อยลงครับ
อาตี อ่า โอ้โหความรู้แน่นจริงๆเลย เพื่อนผมเองครับ เพื่อนผมเอง
สาระสาระวันนี้
<laughs> เอาสาระสาระวันนี้
เนี่ยที่เป็นโคลนที่ว่าเวลานกมากินหากินเอ้ย
ก็คือมันจะมีพวกซากก็ไม่ใช่มันก็จะมีพวกปู
มีปู มีปลามีปลาตีนแบบนั้นก็มี
ปลาตีนะพวกนี้ใช่ไหม ว้าว
หอยอะไรแล้วแต่
บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ มาเที่ยวได้ เอ้ย ตรงนู้นเห็นทะเลแล้วหนู แล้วก็เห็นพวกเรือด้วยเนี่ย
อืม
ถ้าใครจะมาที่เนี่ย มายังไงได้มั่งฟัน
ก็สามารถเข้ามาทางอ่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้เลยครับก็คือเข้ามาแล้วก็
อืม
ก็มาเข้ามาปุ๊บ ก็ตรงเข้ามาเลี้ยวซ้ายได้เลยนะเออเพราะว่าเพราะว่ามันมีทางเข้าสองทางเข้าถ้าเข้าทางนั้นคือเข้าได้เลยครับ
อ๋อ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเรายังหาไม่เจอทำไง
ก็สามารถถามยามได้นะฮะ
อ่ายามที่ป้อมก็ได้เออ
ว่าจะไปแหลมนกใช่ไหม
อ่า
ว่าจะไปแหลมนกก็
แหลมนก
เออ
คือถามพวกยามพวกนักศึกษาพวกนี้ก็ได้ว่ามายังไงนะครับ บอกเลยเป็นที่ที่ดีมาก
รับรองไม่ลงแน่นอนครับ
ไม่ลงแน่นอน
ๆใช่แน่นอน ไม่หลงแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูหอดูนกข้างบนเลยนะครับอ่ะดูบรรยากาศรวมๆแล้วก็ตัดไปเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่หอดูนกแล้ว นู่ นู่ก็จะเป็นแหลมตาชีเห็นไหมแหลมตาชี พรุ่งนี้เราจะไปนอนที่แหลมตาชีใช่ไหม
อ่า
แล้ววันนี้เราพาทัวร์นี้ก่อน
ที่ก็รับประกันปิ้งย่างเนี่ยพาพาของปิ้งย่างไปแล้วก็นอนนอนเต็นท์เนี่ยแบบไฟก็หาฟืนตรงนั้นโอ้
ดีใช่ไหม
ฟินฟินจริงๆอยู่
แล้วห้องน้ำอ่ะ
ทะเล
นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
ทะเล
อยู่ตรงนั้นแหละ
เราอยู่ทะเล
ตอนเย็นๆก็จะมีแบบพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกเย็นๆมาอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกนะ
Won't you call me when you get this?
เศร้าจิตเศร้าใจนะครับโควิดนะครับช่วงนี้เขาปิดอยู่นะครับปิดชั่วคราวนะครับตามนี่เลย อาสมีอยากนำเสนอนี่ปิดนะครับโอเคถึงแม้จะปิดก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่มาปัตตานีนะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปเลยนี่เลย สกายวอล์กแบบนี้เลยแบบนี้เลยจริงๆก็มาได้ข้างล่างก็จะเห็นแบบวิวอะไรเงี้ยเออเดี๋ยว มากันได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราอดแล้วนะครับ
Atau gimana nih?
ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อมัสยิดเกเซมัสยิดเกเซ สถาปัตยกรรมที่ควรเป็นอารยธรรม ของโลกเลยนะ เจอกันครับ ใหม่นะฮะที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบ เวลาเขาไปประมงอ่ะเขาก็จะเอาปลาขึ้นมาที่นี่ เมื่อกี้ก็ได้ถามฟานนะครับเขาก็บอกว่าแบบที่นี่ก็จะแบบ มีปลาสดๆมีปลาเป็นๆมีปลาทั้งปลาใหญ่ปลาเล็กมีหมดเลยแบบเอามากินได้
พ่อค้าแม่ค้าก็จะมารอเรือเอ่อขึ้นปลาตอนประมาณ ตั้งแต่ตีสามตีสี่อ่ะเพราะสะพานนู่นเป็นสะพานปลานะฮะที่เขาเรียกกันว่าสะพานปลา
เราจะขึ้นสะพานปลานะครับอันนี้คือสะพานปลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นแบบ วิวที่เป็นแบบวิวเมื่อกี้อ่ะที่อยู่บนสะพานก็จะเห็นแบบเรือจอดกันเต็มนะครับ นี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้หน้าผมนะ แต่เนี่ยสะพานปลานะครับนี่งามๆมาตรงนี้ก็จะได้แบบกลิ่นอายของความปลาความทะเลตรงนี้อากาศดีมากๆแบบได้กลิ่นทะเลได้กลิ่นปลาได้กลิ่นปลาเค็มด้วย หอมหอม
นาเกลือนาเกลือ
อันนี้จะเป็นนาเกลือนะครับ
เกลือหวานของปัตตานีของ
เกลือหวาน
เกลือหวาน
เกลือแล้วแล้วแล้วมันหวานปะ อ่ามันชื่อว่าเกลือหวานของปัตตานีเป็นเกลือขึ้นชื่อนะครับตรงนี้เลย
อยู่ดีๆเราก็มีไกด์เฉยนี่ไกด์ของเรา
ก็ ใช่ นี่ไกด์เรา อยู่ดีๆก็คือมีไกด์ ตอนนี้นะครับเราจะไปมัสยิดกือเซะนะครับแต่ว่าคือทางผ่านอ่ะมันก็จะเป็นอะไรนะ
เออ
สะพานไม้
บานาใช่สะพานไม้บานา
สะพานไม้บานา อ๋อนี่สะพานไม้นะครับ
ตรงนี้ada ปลาตีนนะจ๊ะนี่ ada jumpa
เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามันแบบต้องถีบกระดาน
อ่าเนี่ยเขาช่วงนี้มันมีบางช่วงเขาหาหอยก็ประมาณแบบนี้อ่ะ
อ๋อนี่ปลาตีนปลาตีน
อืม ไหน
จะไปทำอะไรเนี่ยไปหาหอยเหรอ
อ่า
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่อ่านี่
อ๋อ อันนี้หอยหอยที่เขาเลี้ยง
หอยแมงภู่
แมงภู่
เดี๋ยวเราใช่ไหม
หอย
เดี๋ยวแล้วล่ะ sedap นี่
หอยแมงภู่ นี่เขาจะเลี้ยงตรงตรงไม้อย่างนั้นอ่ะ
อร่อยไหม อืม
ได้
ได้นี่
ได้เลยฮะแก ตั้งใจเรียนนะ <laughs> จะเป็นพูด
Dekat duit lah.
ใคร
Mana duit air?
นะ บอกบอกตัวเอง
Mana duit air ya?
กลับไปนะบ๊ายบาย ดูอายุอ่ะนี่ไม่baju putih อ่ะล้อเล่น
Tu dah dah.
ตุจึงเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ลิมกอเนียนะครับซึ่งติดกับมัสยิดกรือเซนะครับถึงแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังนะครับถึงประวัติของมัสยิดนี้นะครับมัสยิด มัสยิดนี้ชื่อว่ามัสยิดกือเซนะครับซึ่งมัสยิดกือเซหรือว่ามัสยิดปีนตูกระบันนะครับโอเคปีนตูกระบันคืออะไรนั้นคือไป search หาได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับส่วนมัสยิดที่นี่นะครับก็จะตั้งตั้งอยู่ที่ปัตตานีนะครับหรือว่ากือเซ ซึ่งกรือเซเนี่ยมีความหมายว่าหาดทรายสีขาวขาวดังไข่มุกนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีชาวอาหรับเขาแล่นเรือมาทางทะเลแล้วก็เข้ามาถึงที่นี่ซึ่งเขาจะเรียกที่นี่ก่อนว่าลูลุแล้วก็พอเขาเรียกที่นี่ว่าลูลุปุ๊บ อ่ามันก็อ่าที่นี่ก็จะกลายเป็นตันหยงลูโลชื่ออย่างเป็นทางการของมัสยิดกือเซหรือมัสยิดสุลต่านมุซัฟฟาซานะครับเป็นมัสยิดโบราณกว่าสามร้อยปีแล้วนะครับมีลักษณะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมเชิงเชิงผสมผสานศิลปะแห่งอาหรับก็คือมุสฟาสุลต่านมุสฟาคือใครนะครับสุลต่านมุสฟานะครับเป็นเจ้าเมืองปัตตานีนะครับตอนปีพศสองพันเจ็ดสิบสามถึงสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับโดยตามโดยตามคำแนะนำนะครับมัสยิดแห่งอาณาจักรปัตตานีดารุสลามนอกจากเป็นสถานที่สักการะแล้วมัสยิดอ่ามัสยิดนี้ยังมีคุณค่า คุณค่าตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูมัสยิดได้เลยฮ่าฮ่าจริงๆแล้วอ่ะผมอ่านตรงนี้ครับ ขนาดอ่านยังไม่เป๊ะเลยก็ง่ายๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เป็นแบบอัลกุรอานนะครับ เขาเขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นที่ตั้งของเอ่อปืนใหญ่พญาตานีนะครับอันนี้เลยเห็นไหมซึ่งตอนนี้นะครับปืนปืนใหญ่พญาตานีนะครับก็ได้อยู่ที่ กระทรวงหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับถ้าใครอยากจะไปดูของจริงก็สามารถไปดูได้หน้า กระทรวงกลาโหมนะครับอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองนะครับซึ่งผมก็เคยไปแล้วครับ นี่นะครับที่นี่นะครับก็จะบอกว่า เอ่อคือ ซ้ายมือก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นมัสยิดกือเซนะครับก็ก็คือจะอยู่แบบนี้ นี่ก็คือมัสยิดกือเซอันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว
เขาไหว้ด้านหน้านู่น
อ๋อเขาไหว้ด้านหน้าแต่ว่าเราไหว้ไม่ได้นะเราเป็นอิสลามเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่นะครับห่วงซุยเจ้าแม่ลิมกอเหนียวนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสุสานไหมครับเนี่ย สุสานของเจ้าแม่ลิมกอเหนียวนะครับก็จะเป็นถมสูงอย่างนี้นะครับ นี่ ก็เขาก็มาไหว้กันตรงนี้ใช่ไหม อ่า นี่ ที่จุดประทัดนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามจุดในเวลาเที่ยงถึง สิบสามนาฬิกา เอ๊ะห้ามจุดนี่ใช่แล้วก็ สิบห้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและวันศุกร์นะครับที่ห้ามนี่มีแขกรับเชิญมานะครับกาซะของเรานะครับโอเคไป อันนี้น้องผม ขอโทษ ก็ต้องเซ็นเซอร์แล้วเนาะนี่ก็จะมีแบบคนมาเมื่อกี้อันนี้เป็นการแต่งตัวแบบมาลายูนะครับมาลายูสไตล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดดั้งเดิมของคนมาลายูนะครับ นี่
เขาเล่นกัน อ๋อ
หนึ่งสองสาม วิดีโอวิดีโอ โอเคบ๊ายบาย ทักทายได้ ตอนนี้เรากำลังจะไปมัสยิดกลางนะครับปัตตานีมัสยิดกลางปัตตานีนะครับเป็นมัสยิดที่สวยที่สุด ในประเทศไทยไหม
ก็ติดอันดับ โลกด้วย
ติด
แต่ไม่รู้ว่าอันดับเท่าไหร่
เออแล้วก็ติดอันดับโลกด้วยไม่รู้ว่าเป็นอันดับเท่าไหร่นะครับ
เป็นสภาเออสภาเป็นสถาปัตยกรรมที่สวย
ใช่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆอันนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดข้างๆมัสยิดกือเซะนะครับก็ออกมาก็เจอตลาด ของกิน
สวัสดีค่ะ ก็เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่า
ช่อง ช่องช่อง
ช่องช่องอะไรนะ
I am Mumeen
I am Mumeen นะคะ ถึงแม้ว่าคอนเทนต์จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แต่ก็เข้ามาดูเพื่อฆ่าเวลาได้นะคะ
นี่ <laughs> แล้วนี่ก็มาถึงแล้วที่มัสยิดปัตตานีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปละหมาดที่มัสยิดกลางปัตตานีสวย้ไหมสวยไหม
โอ สวยไหมครับ
สวยสวย
ทั้งชีวิตมากี่ครั้ง
โอ้มานับครั้งไม่ถ้วนมาบ่อยเพราะเป็นคนปัตตานีตั้งแต่กำเนิดนะฮะ
อ่า
อันนี้นับถ้วนครับประมาณสี่ <laughs> ไม่ค่อยมาแต่สวยจริงๆครับมาได้มาได้นี่ดูบรรยากาศเลย แอส Channel
สุริยาพิซซ่าเชิญครับ
อ่ะอันนี้ช่องอะไรนะ
The Mean S Channel นะฮะติดตามด้วยนะฮะ
อ๋อโอเค The Min S Channel ไปเลยครับ เชิญเชิญสิครับเชิญ
เชิญเชิญ
นี่ก็คืออาหารของเรานะครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ มาม่าครับ ขอกินหน่อย เราต้องใช้มือเลย ช่วงกินอีกแล้ว สปาเกตตี้ คาโบนาร่า
อ๋อ ถ่ายด้วย
อร่อย สปาเกตตี้ต้มยำครับ
อร่อยไหมครับ
สุดติ่ง
โอ้โห
กระดิ่งแมว อันนี้ไก่บาร์บีคิว
เรียกแบบซิม
ไก่บาร์บีคิว อิ่มท้องสบายใจนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เฮ้ย เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาเท่าไหร่แล้ว
อันที่ว่า
เพราะตอนนี้ก็สองทุ่มสิบนาทีแล้วก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปกินชาต่อนะครับ เจอกันครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแหลมตาชีไปแคมปิ้ง เราไม่ได้ไปตกหมึกแล้วนะครับ ยกเลิกนะครับ <laughs> โอเค ที่นี่นะครับ จะบอกว่าถนนโล่งมากๆเลยนะครับ
ศาลากลางนั่นน่ะ
ฮะ
ศาลากลางนั่นน่ะ
ข้างหน้าเป็นศาลากลางนะครับ
ว่ากันเหรอ
ครับผม
เราถ่ายอะไรนะ
ครับทำทำบล็อกครับ
ถ่ายอะไร อ๋อทำบล็อกใช่ค่ะอ๋อลงช่องไหน
I am Mumeen ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามได้นะครับ ช่องนี้ จะเปิดให้ดูเลยไหม <laughs> ขอบคุณนะครับ
แล้วเราถ่ายรอบเมืองเลยเหรอ
เอ่อผมมาแบบท่องเที่ยวครับตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนเออใช่
เราคนที่ไหนนะ
ผมก็คือคนปัตตานีครับ แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพ อืม ฮาบิคุ <laughs> นี่เราอยู่ร้านไหนครับอัสมี
ฮาบิกุ ฮาบิกุคาเฟ่เดี๋ยว
นั่นเด้อ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนมะกรูด
เอ่อพิกัดอยู่
ถนนมะกรูดเนาะ
ธรรมกุ
ใกล้ๆกับบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
ก็ง่ายๆคือเอ่อบุฟเฟ่นานาเก่าฮะ
เป็นมินิบิ๊กซี
อ๋อ
ใช่อดีตเป็นบุฟเฟ่ที่นี่แต่เขาย้ายไป
ฮัลโหล
ที่อื่นละ
อาบิกุอาบิกุ เคยมา
คลาสสิกมากเลยครับ
อ๋อ เข้ามาด้านบนขึ้นยอก็คือก็คือยอเดินเดินปุ๊บประตูอย่าปล่อยผ่านแล้วยอยกมือไอ้นี่ไงกูตกใจเลย
อย่าเด้อกูเป็นสเปคทหาร เจอเจอแล้วก็โบก เออโบก
ถูกโบกเลยเมื่อกี้ตำรวจโบก
โบกสมอ
เออตำรวจ ก็คือ
นี่ถ่าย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 แบบติดด้วยนะ
ใช่ถ่ายติดด้วยก็คือแบบเมื่อกี้โดนตำรวจคือถ่ายแบบถ่ายบรรยากาศเมืองแต่ว่า
เออ
ตำรวจมาปุ๊บถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับโอ้โหใจตกไปที่ตะตุ่มเลยถ่ายแล้วครับแล้วแบบอืม ถ่ายบล็อกครับ I Am Mumeen ครับแอบกลัวนิดนึง ก็คือเมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนที่นะครับเมื่อกี้คือนั่งไม่ค่อยสบายก็เลยเปลี่ยนที่มาอยู่ตรงนี้
Cici YouTuber kena nek apa royak belaka.
ใช่ก็คือต้องบอกทุกอย่างวิถีเน็ตไอดอล ใช่ไหม
Cina je.
อ่านี่อันนี้น้องผมเองนะครับ ก็คือสเจงข้างหลัง จริงๆแต่งตัวคือเข้าธีมมากๆ
เอ็นไก่ เอ็นไก่มาร์เก็ตอ่ะ
ผมนอนที่นี่ทั้งคืนเลย
กินอีกแล้วนะครับ